เขาไปแล้วคืนไปแล้ว เขาคืนไปวันที่14วันวาเลนไทน์นี่แหละเขาคืนไปแล้ว โอ้ได้กราบได้ไหว้นะ โน้นเดินไปนี่ไม่แยงเอ้ย หาเป็น100 เมตร เกือบเป็น200 เมตร ลำแสงสว่างพุ่งออกจากพระเกี้ยวแก้วพุ่งมาใส่เราเลยนี่ เรานี่นะ พูดให้ฟังตรงนะ เราไปนั่นไม่ใช่เรื่องอื่น เอ๊ะคนจะกราบไปไหว้นี่ของแท้หรือเปล่า เอาเลยเรานี่เป็นอย่างนั้นถ้าของแท้เราก็จะแน่ใจตายใจ ถ้าไม่ใช่ของแท้อุ้ยเราก็จะได้บอกหมู่บอกพวกที่ไหนได้แล้วเพราะองค์ได้รู้ที่ผมนั่นแหละผู้เป็นบิดารู้ที่เอ้ยเนี่ยพ่อแท้นะลูกไม่ใช่ของเทียมนะเลยปั๊บมาเลยนะพุ่งมาใส่เลยของแท้ลูกอย่าคิดมากเห็นไหมล่ะแน่ใจเราไม่ตอบเลยยกมือข้อหัวเลยโอ้ยลูกเชื่อแล้วพ่อลูกเชื่อแล้วเห็นไหมล่ะนี่จะมาโกหกลูกไม่ได้หรอกว่านี่เป็นของ ไอ้บิดาเราเป็นของพระพุทธเจ้า อย่าไปเที่ยวว่านี่พระธาตุนี้เป็นของพระพุทธเจ้านะพระธาตุนี้เป็นของพระพุทธเจ้าโอ้ยจะไปโกหกเราไม่ได้หรอก ระดับนี้นะระดับลูกหลวงปู่มั่นระดับลูกแม่ชีแก้วนี่อย่ามาโกหกเราเลยเราจะตอบหรือไม่ตอบแค่นั้นเองเข้าใจยังนั่นวันนี้ถือว่าเป็นวันที่คณะ เราลูกศิษย์ลูกหาชมรมจิตอาสาวัดป่าห้วยรินเดี๋ยวนี้กำลังตั้งมูลนิธิเราก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นมูลนิธิอย่างสมบูรณ์ที่จะไปทำบุญนั้นบุญนี้เราก็เลยต้องอาศัย ทั้งชมรมทั้งเราลูกศิษย์ลูกหามาทำบุญร่วมกันเสียก่อน เมื่อมูลนิธิเป็นปึกแผ่นแน่นหนาไปไหนมาไหนก็จะใช้ชื่อมูลนิธิเพื่อเป็นมหาบุญมหากุศลของลูกเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าในมูลนิธินั้นสะอาดสะอ้านบริสุทธิ์เพราะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพที่ยอมสละเป็นสละกายเพื่อเรานั้น15 คน พวกนี้เราไว้ใจได้ที่สุดจะเป็นอนุกรรมการอีกก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเราที่เป็นอะไรล่ะที่เป็นไอ้ อะไรที่เป็นประธานกิตติมศักดิ์บ้างประธานที่ปรึกษามีแต่ลูกศิษย์ที่เคารพเรา ที่ทีนี้ที่บอกว่าเอาละสละชีวิตแทนกูแทนวายได้กลุ่มนี้นะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญที่สั่งสมอบรมบารมีคู่กันเราจึงตัดสินปัญหาตั้งมูลที่ขึ้นเมื่อเราตายแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกจะได้บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ในมูลนิธิเพื่อสงเคราะห์ลูกต่อไปเมื่อมากขึ้นก็จะไปไหนล่ะเอาสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากนี่ไปนู่น ไม่ใช่ว่าจะมายุ่งกับทางนี้นะหลวงปู่ไม่ได้เอาอะไรใครนะนี่แม่ก็ไปอยู่นี่ศาลาก็ล่างๆก็จะทับหัวแล้ว <laughs> ศาลาเราเนี่ยนี่ศาลาแม่ตรงนี้นะศาลานี่โอ้ยบวกขึ้นพอบวกขึ้นแล้วเราก็นี่ตัวนี้ก็ตัดนี่ตัดเป็นเอาเสาปูนขึ้น <laughs> บวกขึ้นข้างบน มันเป็นศาลาที่ อะไรล่ะถ้าจะพูดถึงนะเหมือนกับมันสมภูมิเราที่เราเป็นพระป่า นั่นปีวันที่29 มีนาคมปีพ.ศ. 2500 52เสียงฆ้องเสียงระฆัง เสียงสังที่เป็นทิพย์ของพวกเทวดาก็ดังขึ้นตรงนั้น จนถึงวันนี้ นั่นแหละที่วิญญาณตายเก่าตายใหม่มาวิ่งชวนพวกปฏิบัติธรรมเฮ้ยช่วงเย็นนี่เสียงเดินเหมือนกับฝึกทหารนั่นน่ะ พระอยู่ไม่ได้นะก็เป็นบ้าเป็นบอกันหมดนะถ้าศีลไม่ดีไปอยู่ที่นั่นเป็นบ้าต้องมีไอ้การที่จะย้ายออกจากวัดทันทีทันทีถ้าบริสุทธิ์ผุดผ่องเคารพในคุณในบากลุ่มนั้นไม่เป็นบ้า นี่อยู่ในคำสอนหรืออยู่ในพระวินัยหลักศีลของพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่เป็นบ้า ครูสอนลูกสอนหลานนี่เอาตรงนี้เป็นเครื่องวัดเลย จนถึงทุกวันเลยนะตั้งแต่ปี52เสียงสังเสียงระฆังเสียงฆ้องที่มันทิพย์ดังมันก็กระเทือนไปคนก็ล้นศาลาเลยมาฟังไงนี่มาฟังอู้เสียงมหัศจรรย์เสียงฆ้องเสียงระฆังเสียงสังดังมาได้ยังไงนี่รถพวกเราไปจอดนี่เปิดประตูเล่นเลยนะล็อกรีโมทไฟวูบวาบวูบวาบขึ้นเปิดประตูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะไอ้บางคนนี่ไม่กล้าไปวัดอีกคิดว่าผีเราก็บอกเขาไม่ใช่ผี ไอ้พวกเราอย่าไปเรียกกันเดียวที่เขาเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาออกมาเพื่อให้พวกเราทราบว่าเทวดามีจริงนะ บุญบาปมีจริงนะนรกสวรรค์มีจริงนะนั่นแหละเมืองปริพานมีจริงนะให้รีบเร่งสร้างคุณงามความดีซะนั่นนี่สมัยที่เราไปอยู่ป่าเหมือนกันนี่แหละ นี่คือพวกนี้แหละเราฝัน เขานิมนต์เราลงไป เหมือนกับความจริงนะ ใครที่เป็นผู้ก็แย่บ้านเขาก็อยู่ใต้ภูนั่นแหละจะเป็นดินเรียบราบนี้แผ่นดินก็แยกออกบ้านเขาก็อยู่ที่นี่โอ้มหัศจรรย์นะ นี่เขาก็นิมนต์เราไปข้างล่างฝันโอ้นิมนต์ไปนี่ท่านอาจารย์ ภพภูมินี้ มีการ ที่จะบอกว่าไม่มีการทำมาหากินมีแต่ว่ากินบุญตั้งแต่ที่ทำไว้ ช่วงที่เป็นมนุษย์ตายแล้วมันทำอะไรไม่ได้ต้องกินบุญ คุยเขานานนะเป็นชั่วโมงนะ เขาก็มาส่งท่านอาจารย์ก่อนที่ผมจะไปส่งผมขอท่านอาจารย์นะฝันนะ มันก็จริงเลยนะผมขอท่านอาจารย์นะเวลาที่ขึ้นสู่ในโลกมนุษย์แล้วบอกแจ้งข่าวนี้แก่ชาวพุทธเราด้วยทั้งพระเถรเณรชีบาสิกาให้ทราบด้วยว่าให้สร้างบุญสร้างกุศลมากๆตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ศีลก็ต้องบริสุทธิ์สมาธิก็ต้องบริสุทธิ์ปัญญาต้องบริสุทธิ์เพราะอาศัยบุญตั้งแต่ในโลกมนุษย์ เท่านั้นจะมาอยู่มากินในโลกทิพย์นี้ได้อย่างสบาย ไม่มีการทำมาหากินมีแต่กินบุญตั้งแต่ที่เป็นมนุษย์นะครูบาอาจารย์ให้แจ้งแก่พระเถรเณรชีวาสิกาให้ทราบด้วย ให้ทำบุญให้มากๆถ้าไม่ตายก่อนก็จะพูดให้ฟังนะว่าอันนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544นี่นะก็คงจะเป็นเรื่องนี้มั้งจึงไม่ตายขนาดตกหน้าผามานะ โอ้ไม่ใช่ว่าไอ้นี่เนี่ยนะก็ดูดิเป็นไข้ป่าอยู่ที่ชายแดนพม่าที่มาลาเรียขึ้นสมอง